ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ ก็กลับมาอยู่ในเกม Oxygen Not Included อีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม ก็คราวที่แล้วเราบล็อกตรงนี้เสร็จแล้วใช่ปะ แล้วเราก็ทำการปล่อยก๊าซไฮโดรเจนให้รั่วออกมาไว้เพื่อที่จะได้ ให้พวกนี้มันโตนะ ตอนนี้ก็ผมคิดว่ามันอยู่ในระดับที่โอเคมากขึ้น แต่ว่าขั้นตอนต่อไปก็คือจะเก็บแก๊ส แต่มันขึ้นว่า ไม่มีท่อแก๊สขาออกใช่ไหม เราก็ เดี๋ยวเราจะทำที่เก็บแก๊สไฮโดรเจนไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมจะทำสถานี Exosuit แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จป่ะนะ มันจะอยู่ตรงไหนนะ นี่เรากำลังวิจัยอยู่คุณผู้ชม เดี๋ยววิจัยเสร็จเราก็ ก็มาตรงนี้ จริงๆเราควรจะวิจัยนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนแล้วกัน คือจะมาทำระบบตรงนี้ไง ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราสร้างไว้เลย2อันดีไหม เป็นที่เก็บแก๊ส2อันน่าจะใส่ได้อยู่มั้ง พอดีเลย ผลิตออกซิเจนไม่เพียงพอแล้วด้วย โอ้ ทองแดงเราหมดแล้วเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวเขาดูกันนะ ชึบ ก็ใส่เข้าไปใช่ แล้วก็เดินท่อมา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวพอมันเสร็จ อ๋อ เราตัดระบบตรงนี้แล้ว เอ๊ะ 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 ถ้าตัดแล้วต้องรีบรื้อนะเนี่ย ให้คนมารื้อก่อน เราจะได้บล็อก เราจะได้บล็อกตรงนี้ใหม่ อันนี้ขอเป็นระดับ ฉุกเฉินเหมือนกัน ชึบ โอเค แล้วเราก็จะได้รื้อตรงนี้ได้อะนะ อ้าว เฮ้ย สัญญาณเหลืองเดินไปไหนล่ะ เฮ้ย อ๋อ เวลาพัก อ้าว ให้เสร็จสิ แป๊บเดียว คิดว่าอยู่ในระดับนี้ก็น่าจะโอเคนะ กับแก๊สไฮโดรเจน ส่วนท่อตรงนี้ก็จะทำการรื้อไปเลยนะ ท่อจ๋าท่อ มันต้องดูระบบนี้แล้วก็ สั่งรื้อถอน เพราะเราไม่ใช้แล้วคุณผู้ชมเราใช้ ทำไมผมไม่ต่อ <laughs> ทำไมไม่ต่อเดินขึ้นมาวะ จะไปอ้อมทำไม ก็ เอาไว้ตัดแก๊สได้ไม่เป็นไร เอาไว้งี้แหละ เพราะขี้เกียจทำ จริงๆปุ๊บ แล้วก็เข้าไปเลยก็ได้ แต่ในเมื่อเราแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ค่อยไป ดูสิ สำเนาพันคนใหม่อย่างนั้นเหรอ ใครล่ะ ดูสิ น้ำเกลือไม่เอาดีกว่า คนนี้อะไร แข็งแรงกีฬาสร้างสรรค์ อยากได้คนก่อสร้างอ่ะ มีไหม ไม่มี มีแต่ขุดเจาะ อุ้ย คนนี้ขุดเจาะบวก9แล้วนะ แค่เลี้ยงสัตว์ไม่ได้ ผมว่าเอาคนขุดเจาะมาดีกว่า โอเค ในการดีดาวิ่งเปล่งประกายสีแบบ กันที่ตัวเอง โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ไอ้นี่อันหนึ่งก็ เอ้า ลืม เดี๋ยว อันนี้ก็6ก็พอ ไม่ต้องเยอะหรอก แล้วก็จะต้องขยาย อันนี้ปล่อยทุกตัวนะ ปล่อยทุกตัวแล้วก็ ลูกแหดหินมันหายไปเลยอะ ไม่รู้ด้วยมันหายไปไหนเราทำตายไปแล้วหรือเปล่าวะ อันนี้มันแหดธรรมดาใช่ไหม มันมีแต่แหดธรรมดาตรงเนี้ย ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละคุณผู้ชม อันนี้เราจะทำเพื่อบล็อกสลามใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูงานที่ค้างๆก่อนนะว่ามันมี อ๋อมันจะมีงานบริเวณนี้ถูกไหม อันนี้เดี๋ยวผมขอทำการยกเลิกไปก่อน เพราะว่า มันอาจจะไม่ work ก็ได้นะ คือเรายัง เอ๊ะ มันมีออกซิเจนเสียตรงนี้เว้ย มันจะมีเชื้อสลามไหม มีจริงๆด้วย แต่ว่า มันต้องทำเครื่อง กรองออกซิเจนเสียคุณผู้ชม ทำตรงนี้หนึ่งเดี๋ยวนะ มันจะ 1 2 3 4.1 2 3 4ต้องทำตรงนี้ แล้วก็ ยกเลิก เดี๋ยวผมจะติดเครื่องกรองออกซิเจนเสียไว้ตรงนี้หนึ่งที่ แล้วก็ต้องเดินสายไฟเขาด้วย ใช่ไหม เดินสายไฟที่ใกล้ที่สุดคือตรงนั้น อยู่กันสักไกลใช่นะ ปั๊บ เดี๋ยว มันต้องมาแบบนี้ เอ้า <laughs> มั่วไอตัวหมดเลยทีนี้ เดี๋ยวผมจะยกเลิก แล้วก็ยกเลิก แล้วก็ มีสลาม ต้องเคลียร์นะ มันเป็นอะไรที่เป็นปัญหาที่จะต้องเคลียร์คุณผู้ชม ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย ไม่งั้นมันก็จะเกิดปัญหากับเราได้ ก็มันก็ไม่นานหรอก อันนี้ผมว่าผม หยุดผลิตไปก่อน <laughs> มันเยอะเกิน แล้วก็แร่เหล็ก อุ้ยกดผิด อันนี้เอามาสัก100แล้วกัน ตอนนี้เรามี เอามาได้แค่10ใช่ไหม ก็เอามา10ก่อน เฮ้ย แหดมันมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย เดี๋ยว ต้อนมัน คือจะต้อนไปรวมๆกันให้หมดเลยไป มันเยอะไปละ ออกลูกออกหลาน ออกลูกออกหลานมาเต็มคอกเราไปหมดเลย เคลียร์ไปทีรก เดี๋ยวต่อไปก็เราผลิตเครื่องบรรจุแก๊สกระป๋องได้แล้วคุณผู้ชม ก็เดี๋ยววางไว้โซนนี้แหละ อันนี้มันมีท่อขาออกแล้วนะ เราก็จำท่อได้ละ ไป จำได้เลย ก็จำแล้วนี่หว่า ก็เปิดเครื่องสิครับ รออะไร อัตโนมืออย่างเราสักอย่าง เสร็จแล้วก็ ก็แบบนี้แหละ จริงๆอยากจะใส่เซ็นเซอร์นะ แต่ว่า เราไม่มีเดโคผิวมันเลยอะ อาจจะต้องไปต้อนมา เดโค อันนี้ผมจะกดยกเลิกไปก่อน ไม่ต้องศึกษาแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในอนาคตถ้าเกิดเราเห็นไหม เราต้องมีชุด Exosuit ก่อนคุณผู้ชมแล้วค่อยมา แต่จำได้ว่ามีเดโคอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ไปไหนหมดแล้ววะ มันไปไหนหมดละ อันนี้ปูไม่เอาไม่เกี่ยว ไม่นับ แต่ตรงนี้ยังคงขึ้นมาสำรวจได้อยู่นะ เพราะว่า มันไม่มีปอดติดเชื้อ มันก็มีนั่นแหละ นี่ไงไดโค ต้อนเลย ไฟไม่มา อ๋อ ตรงนี้ยังไม่สร้าง โอเค เดี๋ยวผมจะทำสถานี เอ็กโซสูท ตรงนี้ ก็คือทุกคนที่จะออกไปก็ต้องใส่สูทนะ ป้องกันการติดเชื้อคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นเลยต้องวิจัยก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าวิจัยถึงไหนละ อ๋อ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปวิจัยตอน เอ้ย ไปวิจัย เดี๋ยวเราก็ไปเจอตอนที่วิจัยเสร็จเลยแล้วกันเนาะ คุณผู้ชม crafting station ตอนนี้มันให้เราผลิต ออกซิเจนมาร์กได้เว้ย เป็นหน้ากากแก๊ส เดี๋ยวเราลองทำดูไหม แต่จะทำให้เดินช้าลงเหรอ เอามาสัก 5 อันแล้วกัน ลองดู แต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนทำมันนะ ตอนนี้ก็ เขาเริ่มทำการเก็บแก๊สไฮโดรเจนไว้ผมจะบอกฮีเลียมตลอดเลย มาตรงนี้แล้ว แต่อนาคตผมว่าผมจะเพิ่มตัวเซ็นเซอร์ มันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ ความดันก๊าซนะ ก็คือกะว่าจะให้มันมีปริมาณความดันก๊าซสูงๆก่อนนะ ถึงก็จะค่อยทำงาน ไม่งั้นมันจะดูอยู่เงี้ยมันเปลืองไฟเว้ย เราต้องแบบว่า ให้มันทำงานเป็นรอบๆไปอะนะ แล้วผมก็ทำการรื้อเครื่องบรรจุ ก๊าซด้วยนะ เพราะว่าสร้างผิด <laughs> จริงๆมันต้องสร้างอันนี้ สร้างเจ้าตัวนี้ แต่ว่า เพิ่งเห็นว่าอย่างนี้มันก็เก็บได้นะ ดังนั้นก็ จะยังไม่ทำอะไรมัน เพราะว่าเดี๋ยวจะโยงจากตัวเนี้ยเข้าเครื่องผลิต ไฟฟ้าพลังงานไฮโดรเจนไปเลยทีเดียว จะได้แต่ว่าระหว่างนี้เราก็ เอามาเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็กะไว้แค่นี้ก็พอ ใช้แค่นี้ แต่ว่าอนาคตว่าจะปลูกไอ้พวกนี้เพิ่มแหละ เพราะว่าเหมือนจะไม่พอ แต่ว่าเดี๋ยวต้องทำการ เสียงอะไรวะ เสียงอะไร อิ่ว อิ่ว อ๋อ เสียงลูกแหบมันร้องคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้เราก็ สร้างตัวเซนเซอร์เสร็จแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวขอดูกันนะ ตอนนี้มาตั้งค่าไว้ที่ 1,000 กรัม 1,000 กรัม ผมจะตั้งไว้สัก หน่วย 10 ร้อยพัน 3,000 กรัมแล้วกันนะ แล้วก็ตัวนี้ก็รื้อถอนไปเลย ไม่มีความจำเป็นละ กับ เจ้าตัว สวิตช์นี่ เพราะว่ามันมีตัวนี้คุมแล้ว เราก็ไม่ต้องมานั่งอัตโนมือ จริงๆ อันนี้คุมไว้ ตั้งไว้ก็ดีนะ แล้วก็ ดีคอนไป แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตัวนี้เหมือนกัน ก็คือตรวจจับเลยว่าถ้า ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ตรงนี้ดีกว่าไหม มากกว่า 3,000 แล้วก็จะทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำการเดินเครื่อง แต่ไม่ค่อยอยากเดินนะ เพราะว่ามัน รื้อทิ้งไปเถอะ <laughs> คือมันสร้างน้ำเสียไว้ดูดิ เครื่องนี้มันผลิตน้ำเสียมาเยอะมากคุณผู้ชม แล้ว ก็นั่นแหละ มันไม่มีประโยชน์อ่ะ มันก็มีนั่นแหละ แต่ว่า ก็นั่นแหละฮะ ไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะ อันนี้ถูกไหมเนี่ย สูงกว่า เดี๋ยวนะ หน่วย10ร้อยพัน ถูกไหม เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่า ตอนนี้คือ สูงกว่า 1,000 อ๋อนี่ถูกแล้วอันนี้คือสูงกว่า 1,000 ทำงาน เราก็สัก ไม่ต้องทำบ่อยก็สูงกว่าสัก 3,000 อ่ะดับไปขอดูกันนะกำลังศึกษาอยู่ 1,500 1,400 1,400 แต่เดี๋ยว แต่ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ทำงานถูกไหม เอ๊ะ ไม่สิเครื่องนี้มันก็ทำงานเรื่อยๆนี่หว่า ความดันก๊าซสูงสุด เดี๋ยว กำลังดูอยู่ว่ามันทนความดันก๊าซได้สูงสุดเท่าไหร่ ออกซิเจน คุณผู้ชมผมว่าอันเนี้ยมันต้อง 1,000 นะ ถูกแล้วเว้ย แล้วก็ อันนี้เราลื้อออกไปแล้วใช่ไหม ท่อพวกนี้ก็ลื้อไปด้วยก็ดีนะเดี๋ยว ต้องดูว่ามันมีน้ำค้างท่ออยู่หรือเปล่า ถ้ามันไม่มีแล้วก็ ถ้ามันไม่มีเราก็ลื้อได้เลย ทำการลื้อถอนมันไปซะ เพราะมันไม่ได้ใช้เลยเว้ย ท่อนี้ก็ เดี๋ยวนะกลัวจะคลิกผิดจังเลยอ่ะ ท่อของเหลวไม่เอาสะพาน สะพานแล้วก็ ระบบอัตโนมัติก็รื้อถอนไปด้วย โอเคโอเค การวิจัยเป็นอย่างไรบ้างยังไม่สำเร็จ แต่ใกล้แล้วล่ะ เร่งเวลาอีกสักนิดนึง เตียงรู้สึกเตียง1 2 3อ๋อเตียงพออยู่นะก็ระหว่างนี้ก็แบบว่า เพิ่มความสวยงามให้ชาวดูของเราซะหน่อย เฮ้ยเรามีหินอ่อนด้วยเหรอ เฮ้ยเรามีหินอ่อนด้วยเหรอ มันจะดูไฮโซไหมถ้าเราเอาหินอ่อนมาแปะ สีนี่ไง Exosuit ตอนนี้เรามีอะไรเยอะแรกขอดูก่อน มันน่าจะ CR ทีเดียวได้หมดเลยนะ ขอดูก่อนนะแร่ ทองแดงเหล็ก ยารักษาเดี๋ยวอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน หินต่างๆไข่สัตว์ไม่ดูอ่ะการแพทย์ น้ำของกิน น้ำแข็ง ชุดแต่งกายไม่เอา นี่ไง ตอนนี้เรามีแร่เหล็กเยอะคุณผู้ชมเราจะเอาแร่เหล็กมาทำชุด Exosuit ทั้งหมด3ชุดนะ Exosuit จากเหล็ก เอามา3ชุดโอเค ตัวนี้ก็ทำงานไม่บ่อยหรอกแล้วก็ ต่อ ตัวนี้มาแล้วก็อ่ะฉนวนเพิ่มให้ด้วย เดินสายไฟ เดินสายไฟด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวต้องทำที่ดูด ออกซิเจนนะแต่ทีนี้ ต้องทำตัวแยกด้วยก็คือเราจะต้องส่งเฉพาะออกซิเจนเข้าเครื่อง โอ้โห เป็นไงชุด ศิลปะอันสวยงามนี่ มาเข้าเรื่องเราดีกว่า ออกนอกเรื่องเยอะละ ผมกำลังดูอยู่ว่า จะ อาหารไม่ได้แช่เย็น เฮ้ย อ๋อ ลืมเลยว่ะ อันนี้จะไม่เก็บของกินคุณผู้ชม เก็บยาอย่างเดียวได้อยู่ วัตถุดิบไม่เอา ไม่เก็บด้วย แออัดครับแคบเหรอ 1 2 3 4 5 เดี๋ยวมันมีแหกกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 เอา ตอนสายอัตโนมัติด้วย เกินก็จับออกเลย เฮ้ เด็กโคสั่งจับไปแล้วทำไมยังไม่มาจับอีกอะ จับไม่ได้มั้ง ช่างมันแล้วกัน โอเค เข้าเรื่องของเราดีกว่า อันนี้ก็กำลังดำเนินการ ก็สูตรเดิมนะ แล้วก็ ตัวนี้ กำลังดูอยู่ จริงๆ ตัวนี้ปล่อยออกซิเจนมา เราก็ดักออกซิเจนตรงนี้เลยก็ดีนะ ก็คือออกซิเจนแล้วเราต้องมี ส่งสัญญาณเขียว เมื่อตรวจเจอธาตุเหรอ กำลังนึกอยู่ ว่าจะต้องทำอย่างไร ต้องมีตัวแยกก๊าซ ยังไงก็ต้องมีตัวแยกก๊าซผมว่า แบบนี้ แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ก็คือ เดินท่อไปหา exosuit ด้านบน ซึ่งอย่างไกลเลย อย่างไกลเลย โอ้โอ้เดี๋ยว ยกเลิกไปก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย เธอจะมาทำตรงนี้ไม่ได้ ขอดูกันนะได้หรือเปล่า ได้ไหมจ๊ะ ขอดูเชื้อโรค อ๋อ ได้ คุณผู้ชมได้ ตรงนี้ได้ ทำนั่งร้านให้เขาด้วยนะ โอเค แล้วก็ เดินท่อก๊าซกันต่อดีกว่า มา ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ 1 2 3 4 แล้วทำไมวันนี้มัน 1 2 อันนี้มันต่ำกว่าเพื่อนหน่อยนึง ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ชึบชึบ เดี๋ยวเรามาทางไหนดี ทางนี้ ทางนี้ โอเค เดินท่อก๊าซมา ด้านนี้แล้ว แล้วก็ต้องเดินท่อก๊าซลงมาข้างล่างด้วย ปึ๊บ น่าจะชั้นนี้ป่ะ อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ทางนี้ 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 ปึ๊บ อันนี้ อยากจะใส่วาล์วก๊าซให้มันจังเลย โอเค ใครทักษะเพิ่มจ้า กอสมันทำงาน จัดระเบียบไป คนจัดระเบียบเลยเยอะมากเลยนะตอนนี้ มีคนส่งของคนเดียวเองนะ F skill ขึ้นเหรอ F จัดหาวิศวกรไฟฟ้า อ่ะ ก็ทางด้านนี้เขาไปนะ ไปตามเรื่อง โอเค กอสมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่จริงๆอ่ะ อยากจะใส่เซ็นเซอร์ มันจะมีเซ็นเซอร์นี่ไง เซ็นเซอร์ ก็คือเลือกชนิดก๊าซเพื่อจะทำการเซ็นเซอร์ใช่ไหม เดี๋ยว คงสัญญาณเซ็นเซอร์ เขียวเมื่อตรวจเจอชนิดที่เอาไว้ใช่ไหม เดี๋ยวขอโหลดข้อมูลชีวิตตัวเองก่อนนะ คือตัวนี้ เมื่อตรวจพบก๊าซชนิดที่เลือกไว้จะส่งสัญญาณเขียว แต่ถ้าเกิดก็คือถ้ามันเจอออกซิเจน ถ้ามันเจอแก๊สอื่นที่ไม่ใช่ออกซิเจน มันจะไม่ส่งสัญญาณ ดังนั้นเราจะเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยว ก็กูมีเครื่องแยกแล้วนี่ กูจะใส่ทำไม ยกเลิกไป เพราะเรามีเครื่องแยกแล้ว ใช่ไหม ใช่สิ เราก็แค่ต่อสายไฟเข้ามา โอ้ เราดูก่อน ว่าไฟตรงนี้มันวิ่งเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย ได้ เหลือเฟือ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลือเฟือ มาเดินท่อให้ด้วยแล้วกัน เรียบร้อยนะ เรียบร้อยใช่ไหม อันนี้พร้อมให้บริการ เราจะทำการเปิด เราจะทำการเปิด เปิด เราจะทำการเปิดคุณผู้ชม เปิด เดี๋ยวเปิดไม่ได้เว้ย เปิดไม่ได้ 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 อ้าว กดผิด เดี๋ยว ขุด อันนี้2อันได้ แต่ว่าผมต้องเทน้ำ เร่งงานเขาสักนิดนึง ไม่นิดอะ มาเทน้ำให้หน่อยใครก็ได้ เอาน้ำมาบรรจุ เราจะทำสุญญากาศตรงนี้ล็อก ไม่ให้เกิดมันผิดพลาดอะไรขึ้นมา เชื้อสลามมันก็ยังเข้าไม่ได้ไง ถูกไหม ปัง นี่ เราต้องระบายก๊าซคาร์บอนบ้างละ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่งั้น จะมีปัญหากันหมดนะ แล้วก็เดี๋ยวขอดู ตรงนี้มันขุดได้ก็ขุดไปเลยคุณผู้ชม ขุดได้ก็ขุดไป เดี๋ยวอนาคตตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นท่องานระบบเว้ย จะทำเป็นปล่องเดินสายไฟอะนะ ซึ่งไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า มีคนทักษะขึ้นแหละ ขอดูหน่อยซิ เม ก็บวกไอ้สุดๆเขาเลยก็ได้ แต่เขาจะไม่มาถึงอวกาศนะ ก็ไม่เป็นไร เทอร์เนอร์ โอเค ก็เป็นคนแข็งแรงก็เอานี้ไป คามิล เลี้ยงสัตว์แล้วก่อสร้างไป เธอชอบก่อสร้างเธอก็ก่อสร้างไป เราได้สายหลักๆไปแล้วนะ เราก็ใส่อื่นๆให้เขาไปบ้าง เรียกใครอ่ะ แล้วก็ ระบายพยายามระบายออกซิเจนอยู่เดี๋ยว ออกซิเจนมันไปไหนหมด ออกซิเจนมันอยู่ข้างบน ตอนนี้คาร์บอนเยอะมากคุณผู้ชม ต้องทำถังเก็บคาร์บอนแล้วล่ะผมว่า มันจะมาตกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคาร์บอนอ่ะ แล้วเราก็เหมือนเดิมเลย สร้าง2 3 4แล้วเราก็ทำถังเก็บไว้นะ แล้วก็ เครื่องดูด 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 มันต้องมีเครื่องดูดเอาไว้ ล่างสุดเลยผมว่า แล้วก็ใส่เป็นตัวเซ็นเซอร์ชนิดก๊าซถูกไหม เอาใส่ไว้สักตรงนี้แล้วกัน ก็คือถ้ามันเป็นไม่ให้มัน ส่งก๊าซที่เราไม่ต้องการ แล้วเราก็เดิน เดี๋ยว แป๊บนึง รู้สึก เหมือนจะ มีอะไรผิดหรือเปล่า ใช้ไม่ค่อย มั่นใจเท่าไหร่ ส่งสัญญาณเขียวเมื่อพบ ก๊าซ อ้อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว
A few moments later.
อ๋อ ผมรู้แล้ว ที่ผมบอกมีอะไรแปลกๆคืออะไร อันเนี้ยเขาใช้ติดท่อ <laughs> ไว้ เดี๋ยว ใครก็ได้มาลื้อให้หน่อย <laughs> กูก็ว่าทำไมหน้าตาแปลกๆ มันต้องใช้ตัวนี้ ส่งสัญญาณเขียว แล้วคาร์บอนมันเยอะมากเลยตอนเนี้ย ต้องรอ เขาลงมาก่อน สงสัยพันนี้จะได้แค่ไอ สถานีหน้ากากนี่ละมั้งเนี่ยฮะ เนี่ยดูดิ มันเยอะมากเลยนะ เราสูบแป๊บเดียวเองนะเนี่ย สูบแป๊บเดียวก็ เกิดอาการเหลืองแล้วอะ เราใกล้ออกซิเจนไปปะวะ เว้ยแต่ตัวดูดมันอยู่ข้างล่างอะ ไม่เป็นไรหรอก ทีเนี้ยเราต้องบีบให้ก๊าซที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> มันอยู่แบบนี้ เพื่อที่จะกันให้มันอยู่ใกล้กับเซ็นเซอร์ที่สุดเลย ผมไม่รู้ว่ามันก๊าซออกซิเจนตรงนี้มันนับหรือเปล่า มันอาจจะเล็ดลอดไปได้ไง โอ้โหเต็มแล้วอะแป๊บเดียวเอง เดี๋ยว ต้องใส่อีกเครื่องแล้วล่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เต็มหน้าท่าไปหมดเลยนะ เดี๋ยว โอเค ก็ระดับ5 ไม่รีบ ไม่รีบ แต่วิทย์เร็วๆหน่อยก็ดี ก็ยังคงไม่มี เส้นใยมาผลิต ใครก็ได้แบบว่า ช่วยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ นึกก่อน คือแบบว่าแบบ เนี่ย ตรงเนี้ย แบบว่า ทำไมมันส่งเยอะจังวะ ผมว่าทำงานตลอดเวลาเลยนี่หว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวกำลังดู เพราะมันปล่อยออกเดี๋ยว หยุดการทำงานเดี๋ยวนี้ มันเปลืองออกซิเจนโว้ย มันเปลืองออกซิเจน เลโคก็ยังคงไม่มีใครมา อาบน้ำตัดขนให้มันเลยนะ เดี๋ยวขอ part นี้เดี๋ยวขอตรงนี้เสร็จแล้วกันสถานีเราเสร็จแล้วล่ะแต่ว่า ยังไม่มี คนมายังไม่มีสำเนาไอ้ชาวดูมันยังผลิต ไอ้เครื่องไอ้นั่นไม่ได้คุณผู้ชม เครื่องอะไรนะผมลืมไปแล้ว exosuit แต่ผมเห็นมี exosuit 2อันป่ะ อันนี้ไปไหนโอ้ไปไกลเลย เอาบันไดพลาสติกมาก็ได้ พลาสติกก็ยังผลิตไม่ได้เว้ย <laughs> เพราะว่ามันไม่ออกไข่เดโคผิวเรียบให้เราสักทีนะ แต่งงทำไมตัวนี้มันไม่ยอมจับ เดี๋ยวนะ ขอต้อนสัตว์ระดับฉุกเฉิน ดูดิผมจะดูว่าทำไมมันไม่ยอมทำกัน เดวอนมานี่เลยเดวอน ดูซิยังไง ชึบชึบชึบ แล้วไงต่อ เอาไปส่งซิเอาเดโคไปส่ง ก็ทำได้นี่ เดี๋ยวต้องเจาะตรงนี้คุณผู้ชม เจาะตรงนี้เพื่อให้คาร์บอนไดออกไซด์ไหล โอเค แล้วก็ เดินผิด <laughs> แล้วก็เดินผิดอีกแล้ว หรือถอน เป็นท่อนำก๊าซ <laughs> เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคไว้งี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวตั้งเป็นน้ำสะอาด โอเคคุณผู้ชม part นี้เราก็ สร้างสถานี Exosuit ที่ไม่มี Exosuit นะ แต่ว่าเราสามารถ สร้างไอ้นี่ได้แล้วเป็นสถานีออกซิเจน mask ไปก่อนใช้คร่าวๆชั่วคราว เดี๋ยวผมอาจจะไปเก็บนอกรอบให้เคลียร์เรื่อง Exosuit นะ part หน้าต้องเคลียร์เรื่องสลาบ้างแล้วล่ะเพราะว่ามันทำให้เราไปไหนไม่ได้เลยเว้ย หรือไม่ก็อาจจะทำการสำรวจบริเวณรอบๆต่อไปนะ แต่ตรงนี้คงยังทำอะไรไม่ได้หรอกจนกว่าตัวนี้จะเสร็จ ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับOxygen Not Included part นี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ